เรื่องย่อละครแต้มรัก เรื่องราวความรักสุดป่วนของกุมาริกา ผู้มีความฝันอยากเป็นครู แต่ในวันแรกของการเป็นครูฝึกสอน กุมาริกาดันทำพังไม่เป็นท่า แถมยังไปมีเรื่องกับคุณชาย ทายาทผู้ก่อตั้งโรงเรียน อย่างหม่อมราชวงศ์นพคุณซะอีก จนเธอแอบคิดว่า เขาไม่ชอบขี้หน้าเธอแน่นอน แต่เวลาผ่านไป กุมาริกาดันทำให้หัวใจของคุณชายสุดเนียบ เต้นแรงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาจึงเริ่มเดินหน้าจีบเธออย่างจริงจัง แต่รักครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะไม่มีใครเชื่อว่า คุณชายรูปงามทายาทมหาเศรษฐี จะมาจริงจังกับลูกสาวเจ้าของร้านอาหารแสนธรรมดา อุปสรรคมากมาย จึงดาหน้ากันเข้ามากีดกันไม่หยุดหย่อน ทั้งสองพี่ชายแสนโหดจอมป่วนของกุมาริกา ทั้งครอบครัวของคุณชาย ที่พร้อมทำลายความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงตลอดเวลา แล้วเรื่องราวความรักต่างชนชั้นสุดวายป่วงครั้งนี้ จะเป็นจริงได้หรือไม่ มาลุ้นกันต่อได้ในซีรีส์ แต้มรักที่ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM25 และรับชมย้อนหลังฟรีที่แรกทางวิว เวลาสี่ทุ่มครึ่ง ซีรีส์แต้มรัก เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ